Lớnอีกแล้ว Lớnอีกแล้วนี่ Now to ตา่าอีกฝั่งหนึ่งเสหนนี่มีทําให้เอ้เอคทีานนงานดูผลงานนี่พี่บัวา ไอ้น้องน้องไอวาไอ้น้องอัญญาค่ะอ่ะอย่าเลิรโต๊ะสิว้างอย่านะแน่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 โอ้าไอวาทำไมช้ำขาคะขีคะทำไมช้หักคะ ไม่เอาสิไม่หักสิลูกวเก่นิเก่งกันเก่งกันเ่เก่งไันเก่งกมเ่ันเก่งัก่เ่นเก่ นด้วยาาาาทิ้งอันยาญ่ขโมยคนเดียวอ๋อทิ้งอันใหญวขโมยคนเดียวด้วยอมาแบบนี้กินไหมกินไหมเห็นไหมนมามามีแกะให้พี่ฟ้าคนนี้ไปโดยสัดการ์ดกิ้งไม่ใจมาคืออะไรนั่งยวซิมมามแกให้รอรอเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นต้องเอาไอ้นี่มาเว้ยพากันเพื่องมามีมาด้วยมมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามีเอาเอาสตรอเบอรี่ใช่ไหม แล้วก็ต่ายเป็นมีกระพวนอันเดียวได้ด้วยเออตัวี่เก็ตหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ชอบยีราฟแบบหรอกนี่ไงยีราฟอยู่นี่ลองงามกันเอาป้ายมานมีอีกไอ้ตัวแซ่บยีราฟอยู่นี่พ้าเปียกมือมันเลิศมันมาป้ายฉัน